สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี แล้วก็เนี่ยแม่กุ้งนะครับ ลุงพานทองก็ไม่สบายนะครับ น่าจะเข้าเกือบสองเดือนแล้ว วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ ที่มาลองเดินออกกำลังกายนะครับ ตั้งแต่เป็นโควิดเสร็จ นิ้วเท้าหัก แล้วก็มาต่อด้วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลด่วนนะครับ ก็ทั้งลางาน ลาป่วยลากิจลาทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็มาออกกำลังกายนะครับ รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
วันนี้กินข้าวได้เยอะขึ้นนะครับ กินข้าวได้เยอะขึ้น
ตอนนี้
ก็น่าเป็น
น่าจะ
ตอนนี้เราก็มาเดินเดินอย่างเดียวนะครับ เดินดูว่าไหวไหม ถ้าไม่ไหวหรือมีอาการอะไรก็เนี่ยให้แม่กุ้งเนี่ยครับโทรเรียกรถพยาบาล <laughs> แต่น่าจะไหวเนาะ
น่าจะไหว
น่าจะไหวนะครับเพราะว่า
ไม่หักโหมไม่หักโหม
อยากออกกำลังกายนะครับ คนเคยออกกำลังกาย เลือดลมการหายใจผมว่าน่าจะดีขึ้นนะ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ ก็มาตามดูบรรยากาศที่ลุงพานทองมาออกกำลังกายที่สระพลาสติกหรือสวนกัลปพฤกษ์นะครับ ของ
สวนร่มเกล้า
สวนร่มเกล้ากัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้ก็เป็นจะหยุดต่อกันหลายวันเนาะ
ใช
ค่ นก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ มีแต่พวกเรานะครับ
น่า น่าจะไปเที่ยวกัน
น่าจะไปเที่ยวกันนะครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ป่วยเหมือนลุงพานทองก็ออกกำลังกายเยอะๆนะครับ จะได้ไม่ไม่ป่วยแบบนี้นะครับ ครับ ตามมาชมภาพบรรยากาศกันได้เลยครับ นี่ครับสภาพป่า
หน้าฝน
เมื่อวานเมื่อวานก็ฝนตกเนาะ
ใช่
ฝนตก
ชุ่มฉ่ำ
อากาศชุ่มฉ่ำนะครับ
ต้นหญ้าเขียว
แต่ว่าในในนี้มันยุงเยอะนะ
ใช่
ยุงเยอะนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ เยอะแยะ เราก็พยายามไม่หยุดไม่หยุด ไม่หยุดเดินนะครับ เพราะหยุดเดินปุ๊บยุงก็มาทันทีนะครับ
ระวังทางจื้นนิดนึงทางจื้น
ครับ
อืม
ก็เดินไปเรื่อยๆครับ เจออะไรที่มันน่าสนใจก็จะมาถ่าย ถ่ายทอดให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันครับ ตามมาได้เลยครับตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณเกือบสองร้อยเมตรนะครับ เท้าก็ยังแป๊บๆอยู่นิดนึงนะครับ อีกไม่หน่อยก็คงจะหาย เพราะว่าถ้าเรามาออกกำลังกาย พวกกระดูก ชิ้นกระดูกของเท้าก็คงจะเคลื่อนตัวนะครับ พวกชิ้นกระดูกที่เท้าเนี่ยมันจะมีหลายชิ้นมากๆ ตอนที่เราใส่เฝือกไอ้อลูมิเนียมนะครับ มันคงมีพังผืดเกาะอยู่ เวลาเราเดินก็เหมือนจะมีอะไรดึงๆลังๆไว้ เวลาเส้นที่มันดึงๆลังๆไว้นะครับ ขาดที่ก็จะเจ็บมาก เจ็บแป๊บหนึ่งแล้วสักหน่อยก็จะเดินได้ดีขึ้นนะครับ ก็พยายามทนเอานะครับ ถ้าเราอยากหาย เราก็ต้องให้เท้ามันได้ ได้เคลื่อนตัวได้ทำงานได้เดินได้ได้วิ่งเหยาะๆนิดนึง ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ว่า
คิดถึงป่าก็มาที่นี่นะครับ ป่าย่อมๆของชาวมอคอ
หน้าฝนก็จะดู เขียวชอุ่ม
เขียวข อืม เขียวชอุ่มเขียวขจีเนาะ
อืม อ่าก็
เสียอย่างเดียว ยุงนี่แหละ แต่ข้อมันก็จะกัดบางคนแค่นั้นเองแต่ว่าลุงพานทองเนี่ย โอ้
เป็นมนุษย์แท้ยุง
แพ้ยุงแล้วก็มันชอบกิน กินเลือดนะครับเลือดแทรกนะ
เลือดแทรก เลือดแทรกยุงกัดตัวลุง
ครับ
ไปกันสามสี่คนยุง
ห้อย ห้อยกระเทียมแล้วก็ยังไม่รอดนะ ตอนนี้ก็อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งของสะพานขาวนะครับ ตอนนี้ก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ อากาศดีครับ อากาศดี
ฝนจะตกแน่เลย
มีฟ้าร้อง เป็นระยะระยะ อากาศดีแต่คนสุขภาพไม่ค่อยดีครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยไหมล่ะ ก็ยังยังไม่เหนื่อยครับ พอไปได้ จากการประเมินตัวเองน่าจะได้อีกได้สองรอบนะครับ แต่ก็ดูก่อนว่าฝนจะตกไหมนะครับ
อืม
สู้ๆครับ สู้ๆ ต้องออกกำลังกาย ตอนนี้ก็เดินครบหนึ่งรอบใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าคงไม่ไหว เพราะว่าปวด ปวดเข่าด้านซ้าย ซึ่งเป็น
อืม
เป็นก่อนหน้าที่จะเป็นโควิดนะครับ ก่อนหน้าที่จะเป็นโควิด ก่อนหน้าที่นิ้วจะหักแล้วก็ ไม่สบาย เมื่อกี้รอบแรกก็เดินได้สบายนะครับ ไปได้สบาย การหายใจก็ดีครับ หายใจดี ไม่เหนื่อย ส่วนมึนหัวก็นิดเดียว แต่มีปัญหาตรงหัวเข่านะครับ ก็ต้อง ถนอมหัวเข่าดูก่อนนะครับ คงจะได้ ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ฝากติดตาม ชมคลิปต่างๆของลุงพานทอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ